สวัสดีค่ะ มาพบกับรีวิวอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวงานตัวนี้กันเลยนะคะ รหัส FJ148B นะคะ FJ148B นะคะ งานรวมเสื้อผ้าเด็กเกรด B นะคะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้เป็นงานรวมเสื้อผ้าเด็กเกรด B นะคะ แต่เดี๋ยวดูความเกรด B กันเนาะว่างานเกรด B จะออกประมาณไหนนะคะ ลูกค้าดูชั้นผ้าดูสีผ้ากันก่อนนะ ลูกค้าดูชั้นผ้าดูสีผ้าดูลวดลายความสะอาดกันก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นงานรวมเสื้อผ้าคุณน้องๆหนูๆนะคะ เดี๋ยวมาดูงานกันเลยค่ะ
มาเวลค่ะ งานสกรีนมาเวล adventure แบบ
ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นงานรวมเสื้อผ้าเด็กมาเลยนะคะ รวมเสื้อผ้าเด็กนะ ใส่ได้ทั้งน้องๆหนูๆชายหญิงนะคะ เป็นงานรวมผ้านะ มาหลายซีซั่นเลย เสื้อคลุมเสื้อยืดนะคะ กางเกงตัวหนาตัวบางงานจากครับปนกันมานะคะ ใส่ได้ทั้งน้องๆหนูๆชายหญิงนะ นี่มีเป็นผ้าแบบว่า cotton ด้วยนะ มีเป็นผ้า cotton ด้วยคละไซส์คละแบบนะคะ ใส่ได้ตั้งแต่เด็กอ่อนนะ ไปจนถึงน้องๆหนูๆแนวประถมต้นๆนะคะ ลูกค้านะ ตัวนี้นะด้วยเป็นความที่มันเป็นเกรด B นะคะตำหนิอาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะ
อุ้ยรีวายน่ารักอ่ะ
อุ้ย
ยีนเด็กรีวาย
หรอ เกรด B แต่ได้ยีนเด็กรีวายด้วยนะคะ เอาไปจับเซตได้นะคะลูกค้านะ มีอันนี้ไซส์110นะคะ ไซส์110งานค้าไซส์ปนแบรนด์นะคะ ใครที่มองหา
อาดิดาส
งานเด็กนะคะ ต้องจัดกระสอบนี้ได้เลยนะคะ งานเด็กราคาเบาๆนะลูกค้า เอาไปแบ่งขายก็ได้ เอาไปคัดขายก็ได้ งานเด็กราคาเบาๆ ต้องเป็นรหัสนี้เลยนะคะ FJ148B นะ
148นะจ๊ะ
FJ148B นะคะ รวมเสื้อผ้าเด็กเกรด B นะคะ ตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นนะจ๊ะ
มันก็ดูแบบสะอาดอยู่นะเกรด B อ่ะ
สะอาด เป็นเกรด B ที่สะอาดอยู่นะ ตัวนี้จำนวนตัวได้เยอะนะลูกค้า น่าจะประมาณ
6 5 6 700 600-700 ตัว
700 โดยประมาณนะคะ โดยประมาณนะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับวัยที่ลูกค้าจะได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ค้าไซส์ ค้าวัยมานะ ค้าไซส์ค้าวัยมาเลยนะคะ ดูรีวิวงานเรื่อยๆก่อนนะ
อัดมาแน่นๆเลยนะคะ
อาจจะมีเปื้อนดำมาบ้าง
สินค้าตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะ KW ฟูจิ อ๋ออะไรวะ
งาน FJ งาน FJ148B นะคะ
FJ FJ
148B นะคะ
เป็นงงหมดแล้ว
งาน FJ148B นี่โตเกียวกินซ่านะคะ ป้ายโตเกียวกินซ่า
อันนี้เป็นเสื้อกั๊กแบบนวมนะคะ
มาหมดเลยเสื้อผ้าหน้าร้อน เสื้อผ้าหน้าหนาวนะคะ เป็นงานรวมเสื้อผ้าคุณน้องๆหนูๆเลยนะ ตัวนี้นะ ใส่ได้ชายหญิงเลย งานจะออกประมาณที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะ จะออกประมาณที่ลูกค้าเห็นเลย เสื้อกางเกงกระโปรงนะคะเสื้อคลุมินะ
อุ๊ยเช
ตัวนี้มาหมดจัด
ร์ตลายสก๊อตของเด็กเด็กน้อย
เต็ม อัดมาแน่นมาก ตัวที่เป็นแบบงานสกรีนเนี่ยจะแบบดึงไม่ค่อยออก
งานก็ดูแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะสะอาดแล้วก็ใหม่อยู่นะ
ผ้ากลิ่นดีนะคะผ้าไม่เหม็นนะคะ ผ้าไม่เหม็นนะคะตัวนี้
งานโอเคเลยนะคะ แบรนด์ก็
มีทั้งเสื้อยืดผ้าบาง
มีติดด้วยนะแบรนด์ออกนะคะ
ซาร่าซาร่าบอยนะคะซาร่าบอยนะคะ
ไม่ใช่ว่าเกรด B แล้วแบบไม่มีแบรนด์ไม่มีอะไรนะ มีแบรนด์เหมือนกันนะคะ
ใช่ลูกค้าต้องเอาไปเปิดลุ้นดูนะคะเผื่อลูกค้า ลูกที่ลูกค้าไปเปิดนะแบรนด์อาจจะได้เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ
ใช่อาจจะได้เยอะ
ใครมองหางานเสื้อยืดนะคะเสื้อยืดไม่ได้งานเสื้อยืดนี่งานรวมเสื้อผ้าเด็ก
รวมใช่
รวมเสื้อผ้าเด็กนะคะเกรด B ต้องจัดป้ายนี้ได้เลยนะคะ FJ148 นะ B นะคะตัวนี้นะ
เชิ้ตเสื้อยืดแขนสั้นแขนยาวกางเกงกระโปรงนะคะ
แขนกุดเสื้อกั๊กนะ
สเวตเตอร์นะคะค้ามาหมด รวมมาหมดทุกอย่างนะคะตัวนี้ ได้จำนวนตัวเยอะมากนะคะ
เยอะมากน้ำหนัก 100 กิโล
อาจจะรีวิวให้ ไม่ทั่วนะคะต้องขออนุญาตรื้อโชว์กลางๆล่างๆด้วยนะ
นี่ดิสนีย์มาแล้ว งานดิสนีย์นะคะลูกค้า
ยีนก็น่ารัก เสื้อก็น่ารักนะคะตัวนี้งานสกรีนงานปักนะคะ
ป้ายพีนัทสนุปปี้นะคะพีนัท งานสกรีนงานปักนะลูกค้าสีเรียบสีพื้นนี่มีติดชั้นในน้องผู้ชาย
นี่งานสกรีน เฮ้ยอันนี้เป็นคอตตอนน่ารักมากเลยนะคะน่าจะเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะตัวนี้
โอ้น่ารักมาก
เสื้อคอตตอนน่ารักมาก
ตัวนี้เป็นแจ็คเก็ตฟีด
กางเกงผ้า น่าจะเป็นเหมือนผ้าลินินเลย น่ารักตะมุตะมิมากเลยนะคะของเด็ก
ซื้อไปขายก็ได้นะคะซื้อไปเปิดคัดก็ได้ซื้อไปแบ่งกิโลก็ได้หรือว่าซื้อไปบริจาคก็ดีนะงานตัวนี้นะคะ นี่มี bodysuit ติดมาด้วย
น่ารัก มีตัวนี้เป็นงานรวมเนื้อผ้านะคะมีผ้ายีนผ้ายืดผ้าคอตตอนผ้าโพลี รวมมาหมดเลยนะคะตั้งแต่เด็กเล็กเด็กอ่อนเลยจนถึงเด็กประถมต้นเลยนะคะตัวนี้
น้ำหนักถึง100กิโลนะคะลูกค้าตัวนี้ได้แบบ จุกๆเลยนะคะจุกๆเลย100กิโลนะคะเดี๋ยวลองรื้อมาให้ดูนะเดี๋ยวลองรื้อกันเลยนะคะว่า
เขาอัดมาแน่นจริงโอ้มิกกี้เมาส์
ใช่อัดมาแน่นมากเดี๋ยวลองรื้อให้ดูนะคะว่างานจะออกเป็นประมาณไหนบ้างนะ
ป้ายดิสนีย์โตเกียว มันอัดมาแน่นนะคะดูจากชั้นผ้าดูจากการที่แบบดึงได้เลยนะคะมันจะอัดมาเป็นก้อนนะคะ
เป็นก้อนเลย
แน่นหนานะนี่ Under Armour นะคะแบรนด์ก็ออกนะจ๊ะนี่ Under นะคะ
ดึงไม่ออกมันแน่นมาก โกยตรงนี้ให้หน่อยจ้า
สเวตเตอร์ตรงไหนคะเนี่ย
โอ้ยดึงไม่ออกมันแน่นมาก
มันแน่นมากนะคะเนี่ย
เขาอัดมาแบบใส่ไม่ยั้งเลยนะคะลูกค้างานตัวนี้นะน้ำหนักถึง100กิโลแล้วแบบเสื้อผ้าเด็กนะคะมันจะได้จำนวนชิ้นเยอะเพราะว่ามันจะตัวเล็กนะ ก็ได้จำนวนตัวแบบเยอะมากๆนะคะใครที่มองหางานเด็กนะราคาเบาๆราคาถูกๆนะหรือว่าเริ่มขายนะคะแนะนำเป็นงานตัวนี้นะคะ FJ148B นะคะรวมเสื้อผ้าเด็กเกรด B นะลูกค้าแต่ว่ามันไม่ได้เกรด B หมดทุกตัวนะ บางตัวนี่ใหม่มากเลยนะคะบางตัวใหม่มากบางตัวแบบ A เลยปนนะคะ
โอ้ยเยอะมากเยอะจริงๆนะคะ งานสกรีน
เสื้อยืดนะเสื้อยืดเดทกระโปรงกางเกงนะคะเสื้อคลุมงานกันหนาวนะนี่ยีนบางก็มี ยีนบางก็มีนะคะยีนบางก็มีนะยีนบางเด็กก็มี
คอปกของแก๊ปคิดนะคะ
คละปนมาให้เลย นี่นะคอปกแก๊ปคิดก็มีนะคะ
ได้เยอะจริงๆนะคะตัวนี้
ได้เยอะมากๆตัวนี้นะคะ
อุ้ยอันนี้น่ารักจัง
น้ำหนักถึง100 กิโลนะลูกค้าเนี่ยบางตัวนะใหม่อยู่เลยนะ
อันนี้เป็นสเวตเตอร์แบบสวมนะคะ น่ารัก งานนะคะโดยรวมเนี่ยดูแล้วผ้าสะอาดผ้าไม่มีกลิ่นนะคะลูกค้าสามารถพร้อมขายได้เลยนะตัวนี้
มาจับทำกำไรได้เลยแต่ว่าบางรายการนะคะมันอาจจะแบบบางตัวอาจจะมีตำหนิมาบ้างนะลูกค้าเพราะว่าตัวนี้แจ้งตามตรงว่าเป็นงานเกรด B เนาะนี่แต่ว่าเกรด B ก็ยังมีตัวนี้นะคะ Baby Gap นะ งานสวยมากลูกค้าค่ะ
นี่ข้างในตัวนี้เป็นมีบุนวมด้วยนะคะ บุขน รวมมาหมดนะคะทั้งผ้าบางผ้าหนานะคะ รวมมาทุกสไตล์ใช่ไม่หนามากนะ
แต่หนาก็ไม่หนามากเนาะ หนาก็ไม่หนามากนะกำลังใส่สบายนะคะลูกค้า
นี่อันนี้เป็นเดท ลูกไม้นะคะของเด็ก
งานลูกไม้งานยีนเท่ๆนะ ชุดเดทก็มีปนมานะคะอันนี้ชุดเดท
ได้เยอะจริงๆอะค่ะ
ได้เยอะนะคะจำนวนประมาณ 700-800 ตัวได้นะนี้
แขนยาวแขนสั้นนะคะสเวตเตอร์เสื้อคลุมนะคะเนี่ยสเวตเตอร์
นี่เดท
กางเกงยีนกระโปรงยีนนะคะคละมาหมดเลย นี่งานปักยีนงานปักก็มีนะคะ ยีนงานปัก
น่ารักมากตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะลูกค้าผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้ว1รอบเนอะใครมองหางานแบบว่า
คุณลูกค้าสาม
งานเด็กรวมๆนะคะราคาเบาๆถูกๆนะตัวต้องเป็นตัวนี้นะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าตัวนี้แจ้งก่อนว่าเป็นงานเกรด B นะคะคุณลูกค้านะสะดวกช่องทางไหนทักไปเลยเนอะน้องแนนเนาะ
จ้ะสะดวกไลน์ทักไลน์นะคะสะดวกเพจทักเพจได้เลยนะคะลูกค้าหรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้นะคะที่เบอร์ 0832526355 นะคะ
จ้ะ หรือที่เบอร์นะคะ 021026758 ก็ได้นะคะหรือสะดวก add ไลน์นะคะทักไลน์ add มาเลยจ้ะที่ @sabuyorder นะคะ
น่ารักมากนะยีนก็มีงานปักน่ารักน่ารักเนี่ย แบรนด์ก็มีติดด้วยนะคะแบรนด์ก็มีออกนะลูกค้าได้แบบ100กิโลเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ600ถึง700ตัวโดยประมาณนะคะลูกค้า
ใช่ จำนวนเยอะมากนะคะตัวนี้จำนวนตัวเยอะมากนะคะเรียกได้ว่าแบบคุ้มจุใจเลยนะตัวนี้นะคุ้มจุใจเลยใครที่มองหางานเด็กนะคะรีบเลยนะรีบเลยแนะนำงานตัวนี้นะคะนี่ของ อแนปคิด สำหรับ FJ นะคะ 148B นะคะ 148B นะรวมเสื้อผ้าเด็กเกรด B นะจ๊ะ
รวมเสื้อผ้าเด็กเกรดบีนะ
อ่ะ
100กิโล แบรนด์ก็ออกนะจ๊ะ ใครที่ ชอบงานตัวนี้นะคะก็สั่งงานตัวนี้ได้เลยนะจ๊ะ
ไนกี้
Original Wear เสื้อยืด อุ๊ยอันนี้น่ารักอันนี้เป็นเสื้อเหมือนแบบ แจ็คเก็ตนะคะ แจ็คเก็ต บางชุดนะคะสามารถเอาไป
จับเซตได้นะคะ
จับเซตขายได้นะ เพราะว่ามันได้มาหมดเลยเสื้อกางเกงกระโปรงนะคะ อ่ะแก๊ปคิดอีกแล้วนะคะแบรนด์
แก๊ปออกเยอะอยู่นะ
แก๊ปคิด
แบรนด์มีให้ลุ้นเรื่อยๆนะลูกค้าแบรนด์มีให้ลุ้นเรื่อยๆนะ
อ้าว Uniqlo เปล่า ใช่ด้วย Uniqlo นะคะ เสื้อกล้ามเด็ก Uniqlo อันนี้เป็น เสื้อ เนี่ยลูกค้าเห็นจำนวนตัวแล้วก็
ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่ามันเยอะมากตัวนี้แจ้งก่อนเลยนะคะ
ใช่มันเยอะ
เพราะจำนวนตัวได้เยอะมากนะคะนี่มีเดทติดมาด้วยนะสวยมาก เดทสวยมาก
น้องผู้หญิงน้องผู้ชายนะคะคละมาหมดเลยนะคะคละไซส์คละแบบนะจ๊ะ
ข้าวไฟเด็ก
กางเกงยีนเด็ก
มอนเตอร์
เกงขายาว
ใครที่มองหางานตัวนี้อยู่นะคะจัดได้เลยนะสำหรับ FJ148B นะคะรวมเสื้อผ้าเด็กเกรด B นะคะเดี๋ยวนี้รีวิวคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ